สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tree of Savior Neverland นะครับผม ในวันนี้ผมจะพามาเดิน quest หรือเดิน quest กิจกรรมครับที่ทำอยู่ตอนนี้นะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เดินนะฮะนั่นคือ quest ไหว้วานเทศกาลโคมไฟนะครับเพราะว่าตอนนี้เหลือเวลาอีก ห้า วันนะสำหรับคนที่ยังไม่เดินนะฮะผมจะไกด์แต่ละจุดแต่ละ quest ว่าไปตรงไหนนะฮะเริ่มตั้งแต่เนี่ยหม้อไฟแห่งเทศกาลของขวัญเจิดจรัสหนุ่มน้อยบาร์บีคิวสาวน้อยบาร์บีคิวออเดอร์มากมายอะไรประมาณนี้ครับผมคร่าวๆนั้นในแต่ละจุดเลย แค่คุย เอ็น พี ซี ตัวเดียวนะฮะแล้วก็ทำ quest ตามที่เขาบอกก็จะผ่าน quest แล้วนะฮะ งั้นก่อนเข้าเนื้อหาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง orazuwrok zero eight ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ Let's go หม้อไฟแห่งเทศกาลนะฮะเบาะแสคือเด็กสาวร่าเริงน่ารักสาวผมชมพูที่ร้อนแรงอยู่ริมสระในทะเลสาบอาซี่นะฮะ นี่ครับนั่นคือ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าเบก้าครับอยู่บริเวณนี้ฮะซ้ายล่างของ map เลยฮะเนี่ยตรงขวดยาปุ๊บเนี่ยตรงมาปุ๊บจะเจอ เอ็น พี ซี ผมชมพูชื่อว่าเบก้านะครับเนี่ยกดคุยกับคนนี้แล้วก็จะผ่าน quest เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น quest ของขวัญเจิดจรัสนะครับเบาะแสที่หนึ่งคือผู้ชายที่ช่างพูดช่างคุยหน่อยๆเบาะแสที่สามปกติจะดูแลหอคอยอาซี่เบาะแสที่สองคืออยู่ในบ้านกลางเกาะอาซี่นะครับนั่นคืออูเกอร์ผู้ใหญ่บ้านของ หมู่บ้านอาร์คนะครับหรือเนี่ยผู้ใหญ่บ้านของหมู่เกาะอาซี่นั่นเอง บริเวณนี้นะฮะเนี่ยข้างๆข้างล่างของคุ้มกันนะฮะ พี ซี ตรง หอสมุดตรงนี้เลยนี่อูเกอร์ แค่คุยปุ๊บก็จะผ่านเลย ต่อไปนะครับจุดที่สามหนุ่มน้อยบาร์บีคิวเบาะแสคือตัวป่วนที่มีชื่อเสียงที่สุดในหมู่บ้านนักปราชญ์เบาะแสสามคือเด็กชายซุกซนแต่กล้าหาญแต่สองคือขนาดเล่นอยู่แถวๆนั้นตามตั้งแคมป์นะครับ นี่ครับนั่นคือเด็กชายชื่อว่าเพร์ลนะฮะหมู่บ้านเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยตรง เตาปิ้งย่างเลยนะฮะ แล้วก็คุยกับน้องคนนี้แล้วก็จะผ่าน quest เลยนะครับโดยไม่ต้องไปตามหาเบาะแสอื่นๆนะแค่เราไปคุยกับเด็กคนนี้ก็จะผ่าน quest เลยไปนะครับอันที่สี่นะฮะสาวน้อยบาร์บีคิวเบาะแสครับมีผมสีทองสวยงามเป็นสาวอ่อนโยนแล้วเข้าใจความรู้สึกขนาดได้อยู่แถวๆลานตั้งแคมป์นะครับนั่นคือใกล้ๆไม่ใกล้ไม่ไกลครับคือ ทีน่าครับนี่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ข้างๆกันเลยฮะ คุยสองเสร็จก็มาคุยเอ้ยคุยสามเสร็จก็มาคุยสี่ต่อนะฮะเนี่ยน้องคนนี้เลย ต่อไปครับออเดอร์มากมายนะครับออเดอร์มากมายพูดภาษาที่หนึ่งคือพูดจาชอบใช้สัตว์น้อยมาเปรียบเทียบภาษาที่สามคือผู้เตรียมอาวุธและเกาะในหมู่บ้านภาษาที่สองคือผู้หญิงชอบมาร้อยพวงมาลัยนะครับ ชื่อชื่อว่า เอ็น พี ซี ชื่อว่ามิลลี่นะฮะนี่ฮะ ตัวนี้เลยมาคุยปุ๊บก็จะอยู่ ตรงบริเวณนี้ฮะเนี่ยตรง ข้างๆป้าย quest เลยนะครับ quest ก็จะเสร็จ quest เลยนะครับผมต่อไปนะเป็น quest ที่มันเป็น quest ที่หกนะฮะการเอาตัวรอดคือการต่อสู้นะครับผู้ชายที่เอาตัวรอดในป่าเบาะแสที่สามคือสอนนักเรียนเรื่องเอาตัวรอดในป่าอย่างจริงจังเบาะแสที่สองคืออยู่นอกหมู่บ้านนักปราชญ์นะครับนั่นคือ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าอาซูนะฮะ อยู่ตรงบริเวณทางขึ้นลานไปแคมป์นะครับนี่อยู่ตรงบริเวณนี้เลย quest ที่จะไม่ผิดก็คือการไปตีเห็ดพเนจรนะครับสามตัวนะฮะหรือวิธีสังเกตสังเกตง่ายๆของ quest นะครับคือจะเป็นรูปอะไรเอ่ยขึ้นอยู่บนหัวตรงเนี้ย ต้องสังเกตดีๆนะมันจะผ่าน quest นะครับ ต่อไปนะครับ quest ที่เจ็ดนะฮะการรวมตัวที่อบอุ่นนะครับเบาะแสที่หนึ่งคือผมเหมือนหิมะ เบาะแสที่สามคือหญิงสาวที่มีสีหน้าเคร่งขรึมนะฮะเบาะแสที่สองคือขนาดอยู่ในกลางหมู่บ้านบ่อเหมันนะครับนั่นคือ เอ็น พี ซี นั่นคือ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าภูตันนะครับนี่ ภูลั่นภูรันนั่นแหละฮะภูตันหรือภูรันภูรันนะฮะ หลอดหมู่บ้าน บ่อเหมันนะครับ คุยกับคนนี้ แล้วก็จะให้ทำ quest อะไรก็ทำตามที่เขาบอกแล้วก็จะผ่าน quest เลยนะครับต่อไปนะครับเป็น quest ต่อสู้กับความหนาวนะครับเบาะแสที่หนึ่งคือเป็นคนแก่คนหนึ่งนะครับเบาะแสเบาะแสที่สามคือเชี่ยวชาญการรักษาโรคที่เกิดจากความหนาวนะครับ เบาะแสที่สองคือขนาดอยู่ในหมู่บ้านเหมันนะฮะบ่อเหมัน นั่นคือ เอ็ม นั่นคือ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า เดชอลนะฮะอาหารและยานครับนี่ เอ็น พี ซี คนนี้เลย แค่มาคุยกับเขาเขาก็จะพาเราไปทำ quest แล้วก็จะผ่านแล้วก็ได้ของรางวัลนะครับ ต่อไปนะครับ วิกฤตเทศกาลนะครับในการเบาะแสหนึ่งคือพ่อค้าหนุ่มนะฮะเบาะแสที่สามคือผู้คุมการก่อสร้างรถไฟแห่งแสงน้ำตานะฮะ และเบาะแสที่สองคือขนาดนี้อยู่อาศัยอยู่ในแคมป์นะหอการค้ารอยัลนะฮะคือ เอ็น พี ซี ชื่อว่าเอวานะฮะมาคุยกับคนนี้เลยฮะนะฮะอยู่บริเวณนี้เลยของ map นะ ต่อไปนะครับอันสุดท้ายนะฮะความรักของพ่อที่แข็งแกร่งนะครับเบาะแสที่หนึ่งคือผมเหมือนไฟนะครับเบาะแสที่สามคือดูซึมเศร้าเล็กน้อยนะฮะเบาะแสที่สองคือขนาดนี้อยู่อาศัยอยู่ทางเหนือของหมู่บ้านเบลนะฮะนะครับมาถึงครับผู้ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าวิกเตอร์นะฮะนี่นะเขาจะให้เราไปทำ quest ต่างๆนานาเราก็ทำตามที่เขาบอกครับก็จะเสร็จและวันนี้นะฮะ ครับผมก็จบแล้วสำหรับการไกด์แนะนำสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำ quest ไหว้วานสำรวจนะฮะของกิจกรรมตรุษจีนของเกมนี้นะฮะใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องโอเซอร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับขอบคุณนะครับเจอกันครับบ๊ายบาย